ชี่สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่ซีอีกแล้วนะคะ เป็น อี พี ที่สองแล้วนะคะ คือลงวันเดียวกันเลย ตามคำสัญญาจากคลิปที่แล้วที่ พี ซี ไม่ไม่ใช่ ตามคำพูดของ พี ซี เมื่อจากคลิปแรกนะคะ ที่บอกว่าจะมาสอนนอนห่มผ้าห่มใน Minecraft นะคะ เป็นวิธีที่ง่ายมากๆเลยค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไง เข้าไปดูกันเลย ค่ะ ก็แมปเดิมนะคะ หรือเซิร์ฟเดิมนั่นเอง <coughs> โอเคค่ะ อยู่ในเซิร์ฟเดิมนะคะ เซิร์ฟบ้านของ พี ซี เอง อยากจะบอกว่าฉันนั้นแพ้ที่ไม่ได้อะไร ก็รู้ มา ได้จะครับ ก็มันจะนอนแบบนี้เนาะ นอนห่มผ้าห่มกันนะคะ นอนห่มนอนห่มผ้าห่มแบบนี้ อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะคะ อย่างแรกไปเลย รางรถไฟ แล้วก็ราง แล้วก็รถนะคะ แล้วก็ เฮ้ย อันนี้ก็รถราง อันนี้ก็ไม้อัดนะคะ ก็บล็อก บล็อก เอาบล็อกอะไรก็ได้มาปิดกันนะคะ <coughs> โอเคค่ะ ก่อนแรกเราต้องวางเตียงนอนกันก่อนเลยนะคะ เอาที่อื่นแล้วกันเนาะ วางเตียงนอนกันนะคะ แล้วเราก็ขุดตรงนี้กันไป แต่ขอจะปรับหน่อยนะ อาจจะมองไม่เห็นหน่อยกันก็ได้เนาะ อยากจะบอกว่าฉัน ตอนนี้ก็เริ่มเข้าใจแล้วนะมันปรับยังไงอะ โอเค แล้วก็วางไม้อัด ครึ่งอันไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาบล็อกตัวนี้ปิดลงไปค่ะ แล้วก็เอา บล็อกตรงนี้ นะคะ บล็อกหญ้า ค่ะ แล้วก็มาวางไว้เนาะ โอเค โอ้ฝนตก โอเคค่ะ แล้วเราก็เอา รถรางไว้ตรงนี้ แล้วก็ขี่ลงไปนอน แล้วก็ห่มผ้าห่มได้เลย เป็นวิธีที่ง่าย เราจะปรับให้ดูนะคะ ว่าเราห่มผ้าห่มหรือไม่ แต่มันก็จะไม่เหมือนห่มนะ มันจะนั่งไม่อยู่อะ โอเคค่ะนี่ แอ๊ะฉันปรับผิด อยากจะบอกว่าฉัน โอเคค่ะ นี่เรานอนห่มผ้าห่มแล้ว แล้วเราก็ทุบบล็อกกัน โอเค โอเค ก็ได้ เอิมช่างมันไม่ต้องทุบหรอก นี่นะคะ มันก็จะเหมือนนอน ห่มผ้าห่มเลยอะ เหมือนป้าเหมือนป้า โอเคเป็นวิธีที่ง่ายมากๆค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ พี่ซีขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์และกด ซับสไครบ์ กันเยอะๆด้วยนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ด้วยนะ เพื่อเป็น กำลังใจให้พี่ซี โอเคค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายเจอกันนะคะคลิปหน้านั่นเอง บ๊ายบายนะคะ อืม